Welcome อืม ยินดีต้อนรับ สวัสดีค่ะ ไปเลือก พื้นปูทางเดินกันนะคะ เราจะมาเลือกซื้อพื้นปูทางเดินกันค่ะ มีลายต่างๆนะคะ
แล้วคุณอันนี้รุ่นเท่าไหร่คะ สองเมตรสามสิบคูณสามเมตรสามสิบ สองจุดสามศูนย์คูณสามจุดสามศูนย์ของคุณเจ็ดตารางครึ่งปูชิดไหม
ชิดค่ะ
ปูชิดปู
มีลวดลายต่างๆ
ตารางเมตรหนึ่ง
สวยๆนะคะ
สี่สิบหกก็ได้ ถ้าเกิดพอดีก็สี่สิบแต่ว่าเราจะลงที่คือนี้สี่สิบห้า
เป็นเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ลดหน่อยเหรอลดอีกหน่อยสิ
สี่สิบหกอ๋อลดให้แล้วค่ะสี่หกสี่หนึ่งสอง
ถ้าอันนี้อ่ะอันนี้ที่ไหนโปร
อ๋อยุโรป
อ๋อจองเป็นก็ราคา
เขาจองเขาจอง
ตกแผ่นเท่าไหร่อ่ะ
สี่เจ็ดสิบลดเหลือเจ็ดสิบสองจากเจ็ดห้าเหลือเจ็ดสอง
จ้า ดีค่ะ
แผ่นละเจ็ดสิบสอง
ไม่ทวนทวนหน่อย
เจ็ดสองคูณสี่สิบหก
ได้ค่ะ
สามพันสาม
ขนาดเท่าไหร่นะอันนี้
ผู้สาวจ๋า
สี่สิบคูณสี่สิบ
ตะวันดำยี่สิบสามหกนะน้องอา
สี่สิบคูณสี่สิบ
ตะวันดำสามสิบหกสิบยี่สิบก่อนนะนุ๊ก
ขนาดสี่สิบคูณสี่สิบ แผ่นละเจ็ดสิบสองบาท
ใช่ จากเจ็ดห้าลดเหลือเจ็ดสิบสองเป็นยอดเท่านี้
ขอทวนทวนไปอ้วน
คุณรอใช่ยี่สิบ
แล้วแล้วเราต้องใช้กี่แผ่นของเรา
ลองใช้สี่สิบหกแผ่น
ไม่ทวนทวนเหรอคะ ขอทวนทวน
อ๋อไม่ได้ค่ะคุณ
ราคาเดียวกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณ
คุณจะเอาสีไหน
เลือกเลือกลายได้
อยากได้สีเข้ม
ด้านในมันส่งเด็กด้วย
นะ
สีเข้มมันจะร้อนไหมอ่ะ
เออ ตรงม้าหินไง
ร้อนเนาะ
สีอะไรก็ร้อนเพราะตรงนั้นแดด เออ อันอันลายนี้ก็สวยนะสีเนี้ยมันก็เหมือนที่แบบเขารีวิวกันอะที่เขารีวิวกันเยอะๆอะ
แล้วว่าโต๊ะสีอะไร
สีเทา
อ้าวโจโต้ก็สีคล้ายๆนี่แหละ
อันนี้สวยจะเอามืดมากก็คงสีเทา
อันนี้สวยไหม
สีขาว
มันเทาๆหน่อยนะสีสีโต๊ะเราใช่ไหม
ใช่
ไม่รู้ไม่ได้นั่งค่ะ เดี๋ยวได้นั่งนะเดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวได้นั่งแล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้นั่งนานแล้วใช่ไหม
อันนี้ก็สวยตารางเนี่ยเหรอสวยไหม
เพราะว่าสีอันเนี้ยสวย
สีฮะ
เราอยากได้ลายที่
ไม่มันมันสีเดียวกันแต่ว่าคนละลาย
มันอันนั้นมันขาวกว่า
เหรอ
มันออกสี
อันนี้มันจะขาวกว่าอันนั้นมันจะออกดำเยอะกว่า
เอาลาย
เอาสีไหนตังชอบอันไหนอ่ะเอาที่ตังชอบ
ยาเราชอบสีนี้ แต่ว่าลายเราอยากได้อัน
ลายอยากได้อันเล็กมันก็ต้องเป็นลายเล็กๆอย่างนี้เลยนู่นไงใช่ไหม
อยากได้ลายเป็นตารางใช่ไหม
อันนี้สว่างอันนี้จะเข้ม
นี่ไงเข้มนี่ไงสีดำอยู่เลย
แม่ก็หล่นดำยุโรป
เออดำยุโรปก็มีนะ
มันเขามีหลายแผ่น
มีอยู่
เขามีเยอะ
จ้า
เออ
เลือกได้จ้ะ
อ๋อเห็นเขาจองก็เลยไม่กล้าเลือก
เอาเลือกได้จ้ะ
ใช่
แบบเข้ามาเราเข้ามาเราก็มอง
ตังชอบอันไหนอันนี้เอาอันไหน
อันนี้ลายอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอะเอาเอา
ไม่มีไม่มีชื่อเหมือนอันนั้นใช่ไหม
ไม่มีชื่อลายเลย
ไม่มีชื่อลาย
ก็โต๊ะมันเหลี่ยมแล้วไงเข้าใจปะ
เออ
อันเนี้ยก็สวย
เอาอันนี้เหรอ เอาเอาลายเนี้ยค่ะ
เอาอะไรไหนจ๊ะอะไรนี้เนาะ
ใช่ใช่เนี่ย
โอเคสี่สิบหกแผ่นเนาะ
ค่ะ
โอเคได้จ้า
เดี๋ยวจะให้ลุงมาเอาลุงที่ขับรถสองแถว ชื่อลุงอะไรนะ
ลุงยา
อ่าใช่ใช่ ไม่รู้จักชื่อลุงเมมไว้ว่าลุงรถสองแถว
สรุปอะไรนี้นะคะ
ใช่ค่ะเอาลายนี้